لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ลิมผู้มีศรัทธาทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ประทานคัมภีร์อัลกุรอานซึ่ง ในคัมภีร์นี้ได้มีเนื้อหาสาระ ที่ชี้ ถึงสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ถูกแล้วก็ชี้ถึงสิ่งที่ผิด ตลอดจนให้แนวทางคำสอนต่างๆกับเราไว้อย่างมากมาย จนกระทั่ง เราเชื่อมั่นว่าคนที่ยึดมั่น แล้วก็เดินตามแนวทางคำสอนของคัมภีร์อัลกุรอานนี้ จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องแล้วก็ดีงามนะครับ ดังนั้นคนมุสลิมจึง จะต้อง ศึกษาแล้วก็เรียนรู้แล้วก็นำเอาสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานมาเป็นแนวทาง ที่เขาจะใช้ในการดำเนินชีวิตของเขา ตอนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลอิสรอในอายะที่ 23 พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีบัญญัติไว้เป็นคำสอนกับ เราโดยพระองค์ได้กล่าวไว้ว่าวะกอฎอร็อบบุกะอัลลาตะอบุดูอิลลาอียาฮุวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานา อิมมายับลุกันนะอินดะกัลกิบาร อะฮะดูฮุมาเอากิลาฮุมาฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟฟินวะลาตันฮารฮุมาวะกุลละฮุมากอลันกะรีมา ในอายะนี้พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้ให้เห็นถึง แนวทางปฏิบัติของคนทุกคน นั่นก็คือ การปฏิบัติระหว่างเขากับพ่อแม่ของเขา ก่อนที่พระองค์อัลเลาะห์จะพูดถึงการปฏิบัติถึงพ่อแม่ก็ได้ตอกย้ำถึงสิ่งที่พูดมาหลายครั้ง นั่นก็คือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ พระองค์อัลเลาะห์นะเป็นพระเจ้าก่อนโดยพระองค์ได้กล่าวว่ากอดอร็อบบุกะ พระเจ้าของพวกท่านทั้งหลายได้กำหนดบทบัญญัติ กำหนดว่าท่านทั้งหลายอย่าอิบาดะห์ภักดี ต่อสิ่งอื่น นอกจากพระองค์อัลเลาะห์เท่านั้นที่ให้เคารพภักดี หลังจากนั้นพระองค์อัลเลาะห์ได้บอกว่าวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ และ ให้ทำสิ่งที่ดี ทำความดี กับผู้ที่เป็นพ่อแม่ทั้งสอง เมื่อยามที่ บุคคลที่เป็นพ่อแม่ทั้งสองเนี่ยเข้าสู่วัยชราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งสองคนหรือคนหนึ่งคนใดก็ตามแล้วอยู่กับท่านเนี่ย ท่านอย่าใช้คำพูด ที่เป็นคำพูดที่แสดงความเบื่อหน่ายหรือเอื่อมระอา เป็นคำพูดหรือว่าคำกล่าวที่แสดงให้เห็นว่าท่านนั้นเบื่อหน่ายคนแก่เบื่อหน่ายผู้ที่เป็นพ่อแม่ อย่าใช้คำพูดอย่างนั้น และอย่าใช้คำพูดที่เป็นคำด่ากับพ่อแม่ก็คือห้ามด่าพ่อแม่ และให้พูดกับพ่อแม่ด้วยคำพูดที่ดีๆนะ จากตรงนี้เพียงแค่หนึ่งอายะเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะทุกคนด้วย ที่บอกว่านำมาใช้ได้ทุกคนเพราะอะไรเพราะเราทุกคนนั้น นะไม่ว่าจะโตมาจน แก่เฒ่าชราขนาดไหนก็ตามเนี่ย มันก็ยังต้องเป็นมีคำว่าเป็นลูกเพราะคนคนนี้เกิดมาในลูกใครนะไม่ใช่ไม่มีพ่อไม่มีแม่หรือว่าเกิดมานะทุกคนมีพ่อมีแม่ นะแล้วก็ถึงแม้ท่านจะ ไม่อยู่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเรานั้นเป็น อิสระลอยว่าฉันไม่มีพ่อแม่นะก็ต้องมีอยู่แต่บางทีเราอาจจะลืมไปนะลืมนึกถึงไป ถ้าเราไป พิจารณาง่ายๆนะ อย่างการตั้งชื่อของคนอาหรับเนี่ย นะอย่างเช่นท่านนบีเนี่ยชื่อมูฮัมหมัดบินอับดุลลอฮ์ เราไปดูชื่อคนอาหรับอื่นก็อย่างเงี้ยบินนะ อิสมาอีลบินอิบรอฮีม ด้วยการตั้งชื่อเรียกอย่างเนี้ยทำให้รู้ทันทีว่าคนคนนี้ลูกใคร นะจะนึกถึงคนที่เป็นพ่ออยู่ตลอด แต่มาถึงในสังคมของเราไม่ได้มีการตั้งชื่อกันแบบนั้นเนี่ยก็จึงทำให้บางทีเราก็ลืมเลือนไปนะเพราะมีชื่อแล้วก็มีนามสกุลซึ่งเป็นวงตระกูลไป ก็เห็นแต่ชื่อเรียกแต่ชื่อบางทีก็ไม่รู้ว่าคนคนนี้ลูกใครบางทีตัวเองก็ลืมพ่อลืมแม่ไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราบอกว่าเราทุกคนเนี่ย ยังไงก็เป็น คนที่เรียกว่าเป็นลูกเมื่อเป็นลูกแล้วเนี่ยข้อปฏิบัติตามที่เราได้บอกไว้ว่าให้ทำดีอย่าพูดไม่ดีอย่าด่าอย่าเบื่อหน่ายเอื้อมระอากับพ่อกับแม่เนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่ถือว่าอิสลามได้วางแนวทางให้ทุกคนนั้นได้ปฏิบัติตามนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อน เรานึกภาพย้อนกลับไปเราจะพบว่าผู้คนสมัยก่อนเนี่ย กับพ่อกับแม่เนี่ยจะ เคารพเกรงกลัวแล้วก็เชื่อฟังกันอย่างมาก จนกระทั่ง เวลามาพูดว่าใครจะมาด่าทอพ่อแม่อะไรต่างๆจากคนที่เป็นลูกตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่สังคมวันนี้มันเปลี่ยนแล้วนะเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้นะด่าพ่อด่าแม่ตัวเองได้แล้วไม่ต้องรอให้คนอื่นมาด่าลูกมันด่าเองเลย นะก็ ทำความเจ็บช้ำน้ำใจอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานอายะกุรอานนี้มาพันกว่าปีเนี่ยนะ เหมือนกับพระองค์จะรู้ว่ายิ่งวันข้างหน้านะลูกมันจะยิ่งทำไม่ดีกับพ่อกับแม่มากขึ้นนะก็จึงให้คำเตือน ให้สติเอาไว้ในอายะนี้ เพื่อที่ว่าทุกคนน่ะมีพ่อมีแม่จะได้ปฏิบัติได้นะครับ เมื่อเราพูดถึงความสำคัญของพ่อแม่แล้วเนี่ย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่สังคมเขา พูดกันนะว่าเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันพ่อ นะซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็คือเป็นวันที่เรียกกันว่าวันเฉลิมหรือวันเกิดของผู้ที่เป็นพระมหากษัตริย์หรือในหลวงของประเทศของเรา ซึ่งก็ไม่ใช่พ่อของเราจริงๆแต่ว่าสังคมก็เปรียบเปรยถึงความสำคัญว่าเหมือนกับเป็นพ่อแล้วก็บอกวันนี้เป็นวันสำคัญนะ เหมือนกับว่าเป็นวันของพ่อเราก็จะได้ยินการรณรงค์การพูดถึงว่าวันนี้เป็นวันพ่อให้ความสำคัญของพ่อส่วนแม่ก็มีอีกวันหนึ่งต่างหากกันไปอีกเดือนหนึ่งก็วันนั้นก็เรียกวันแม่มาวันนี้ก็เรียกวันพ่อนะครับ แล้วก็ มีการรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของคนที่เป็นพ่อ เราก็มักจะได้ยินนะในกลุ่มของคนมุสลิมในสังคมของเราเราก็จะบอกว่าไม่สำคัญ เรามักจะพูดว่าไม่สำคัญ วันพ่อวันแม่ไม่สำคัญ เพราะอะไรเพราะเราบอกว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญทุกวัน นี่เป็นเพียงคำพูด เราพยายามจะพูดให้ตรงกันข้ามกับเขาว่าเขาว่าสำคัญเราบอกไม่สำคัญ ถ้าเขากำหนดมา1วันในรอบปีเราบอกว่าของเราทุกวันนั่นแหละต้องให้ความสำคัญแต่มันเป็นเพียงคำพูดเพราะเวลาทำเราไม่ได้ทำเราพูดว่าสำคัญทุกวันแต่เราไม่ได้ทำ ในที่สุดไอ้ที่ว่าสำคัญกลายเป็นไม่สำคัญไป ดังนั้น เมื่อเรามาดูตามคำสอนอิสลามที่ว่าพ่อแม่สำคัญทุกวันนะใช่ถูกนะครับและก็ไม่ได้แบ่งแยกนะไม่ได้แบ่งแยกว่าพ่อหรือแม่เพราะหลายครั้งที่เราพบว่าในตัวบทจะเป็นอัลกุรอานหรือหะดีษก็ตามเนี่ยจะใช้คำว่าวาลิดัย นั่นก็คือทั้งพ่อทั้งแม่เหมือนกันสำคัญนะครับ สำคัญเหมือนกัน เมื่อเราพูดถึงการให้ความรักนะ ความรักกับบุคคลเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อหรือเป็นในหลวงไปแล้วว่ารักได้ไหม นะครับบางคนก็บอกว่าไม่ได้ รักไม่ได้ เราลองมาดูหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีพูดถึงความรักไว้ โดยท่านนบีบอกว่าลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบุอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมาอี การศรัทธาคนคนหนึ่งยังไม่สมบูรณ์จนกว่าตัวของฉันก็คือตัวท่านนบี จะเป็นที่รักยิ่งมากที่สุดของเขามากกว่าที่เขารักพ่อรักลูกหรือรักคนอื่นๆพอเราอ่านหะดีษบทนี้เรารู้อะไรก็รู้ว่าอ๋อนบีให้รักตัวท่านนบีมุสลิมรักนบีมากที่สุด มากจนมากกว่าพ่อมากกว่าลูกมากกว่าคนอื่นๆทั้งหมด คำว่ามากที่สุดตรงนี้นะท่านนบีไม่ได้เอ่ยถึงอัลลอฮ์ นะแต่ทุกคนรู้ไม่มีใครเถียงเลย รู้ว่า รักนบีมากที่สุดยังไงก็ต้องรักน้อยกว่าอัลลอฮ์เพราะอัลลอฮ์จะต้องมาก่อน จะต้องมาก่อน นะครับ เพราะนั้นคนที่บอกว่ารักพ่อแม่หรือรักในหลวงรักใครก็ตามเนี่ยถามว่าอิสลามห้ามไหมไม่ได้ห้ามเพราะในความหมายที่เป็นพื้นฐานอยู่ก็คือว่ารักยังไงก็ไม่มาเทียบอัลลอฮ์กับรอซูลหรอกอันนั้นคือเหนือกว่าอยู่แล้ว นะจึงไม่ต้องพูดถึงนั้นในหะดีษบทนี้นบีจึงไม่ต้องพูดถึงว่ารักอัลลอฮ์มากที่หนึ่งและฉันเป็นที่สองแต่พูดว่าฉันเนี่ยมากที่สุดมากที่สุดก็คือ ในกระบวนมนุษย์ด้วยกันนะแต่ไม่ได้หมายความว่าอันนี้ห้ามไปรักคนอื่น นะเพียงแต่ว่าใครมากกว่ากันเท่านั้นเองนะครับ อีกหะดีษหนึ่งที่มีข้อคิดนะครับนั่นก็คือมีชายคนหนึ่งมาถามท่านนบีนะครับโดยบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์มันอะฮักกุบิฮุสนิซอฮบะ นะว่าท่านรอซูล ขอถามสักประการหนึ่งก็คือว่าใครคือคนที่ฉันเนี่ยจะทำดีด้วยมากที่สุด นะท่านนบีก็ตอบว่าอุมมุกนะแม่ของเขา นะพอถามอีกก็บอกคนที่สองก็บอกแม่อีกนะ พอถึงหนที่สามจึงจะบอกว่า ซุมมาอาบากะหลังจากนั้นก็พ่อ การที่ท่านนบีไล่เรียงลำดับเอาแม่มาก่อนถึงสองครั้ง แล้วก็พ่อถึงจะมาเป็นครั้งที่สามเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพ่อไม่สำคัญ ไม่ได้หมายความว่าพ่อไม่สำคัญจนทั้งทำให้ บางคนเนี่ย หลงไปว่าพ่อไม่สำคัญหรอกแม่สำคัญกว่า แต่ความจริงเวลานบีสอนให้ขอดุอาให้พ่อแม่ร็อบบิอัลลอฮุมักฟิรลีวะลีวาลิดัยยะ เวลาขออภัยโทษขอให้ฉันขอให้พ่อแม่ นะ ในอัลกุรอานเวลาเราพูดถึงวาลีดัยยะพ่อแม่เหมือนกันหมดนะไม่ได้มาแบ่งแยกแต่หะดีษบทเนี่ยที่ท่านนบีพูดว่าเอาแม่ขึ้นก่อนสองครั้งแล้วก็ตามด้วยพ่อเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าพ่อไม่สำคัญ แต่ต้องการชี้ให้เห็นว่า บทบาทของคนที่เป็นแม่เราควรจะนึกถึง ให้มากๆนะไม่ได้หมายความว่าพ่อเอาไว้ที่หลังเพราะความเป็นจริงแล้วตัวบทอื่นๆย่อมพูดพ่อกับแม่ไว้พร้อมกันตลอด นะพร้อมกันตลอดนะครับเราก็อย่าได้คิดว่าพอเราอ่านหะดีษบทนี้แล้วแสดงว่าแม่สำคัญพ่อไม่สำคัญนะไม่ใช่นบีจะไม่ได้สอนแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเราเป็นลูกหน้าที่ที่จะทำกับพ่อกับแม่ก็คือการขอดุอาเหมือนอย่างที่ อัลลอฮ์ได้บอกไว้ในอัลกุรอานว่าให้เรานั้นขอดุอาให้กับผู้ที่เป็นพ่อแม่นะครับดุอาที่จะขอก็ให้กล่าวเลยฮะเช่น ดุอาง่ายๆว่าอัลลอฮ์มักฟิรลีอัลลอฮ์ขออภัยโทษต่อให้ฉันด้วย คือขอให้ตัวเราเองก่อนนะครับวะลีวาลีไดยะแล้วก็ขอให้กับพ่อแม่ของฉันด้วยให้อภัยด้วยนะ วัดฮัมฮุมาขอน้อมเมตตาให้กับท่านทั้งสอง กามารบบยานีซอกีรอเหมือนกับที่พ่อแม่ ให้ความเมตตาเลี้ยงดูฉันมา ประโยคสุดท้ายน่าคิด ทุกคนขอได้ขออภัยโทษให้ฉันขออภัยโทษให้พ่อแม่ฉันเมตตาพ่อแม่ฉันด้วยเหมือนกับที่ท่านทั้งสองเลี้ยงฉันมา อย่างมีความเมตตา นี่ลูกขอนะและถ้าไอ้พ่อแม่เนี่ยไม่เลี้ยงด้วยความเมตตา พ่อแม่ที่ทำร้ายลูก ทำร้ายด้วยการนะไม่ใช่ทำร้ายเข็นฆ่าทำร้ายด้วยการไม่อบรมไม่สอนให้เป็นคนดี หรือไม่เคยให้ความรักไม่เคยให้ความอบอุ่น จนลูกมันไม่ได้นึกใกล้ชิดผูกพันอะไร นะแล้วก็ไปขอดุอาต่อเราว่าขออัลเลาะห์ เมตตาอย่างที่พ่อแม่เลี้ยงฉันมา ถ้าเราเลี้ยงลูกมาดีลูกขอดุอาเราก็เมตตาเราแบบดีๆนะแต่ถ้าเลี้ยงลูกแบบทิ้งขว้างไม่ให้ความสนใจเวลาลูกไปขอดุอาต่อเราว่าเอาอย่างที่เลี้ยงฉันมานั่นแหละเราเลี้ยงไว้ไม่ดีเราก็ให้เราแบบไม่ดีด้วย เพราะในอิสลามเวลาเราได้ลูกคนใหม่บอกว่าไงนี่คืออามานะ นี่คือของขวัญที่อัลเลาะห์ให้ ต้อง เลี้ยงดูให้ดีเพื่อให้กลายเป็นลูกที่สอนและ ให้กลายเป็นคนดีนั่นเองคำว่าลูกสอนและเพื่อให้มันเป็นคนดีอยู่ในสังคมนะและคนเนี่ยจะดีได้ด้วยอะไร ก็ดีด้วยศาสนาก็แสดงว่าเลี้ยงลูกต้องให้รู้ศาสนา นะไม่ใช่ให้กินอิ่มนอนหลับ ให้รู้ศาสนาพอรู้ศาสนาแล้วเป็นคนสอนและเป็นสอนและคือเป็นคนดีอยู่ในสังคมนี่แหละ ทีนี้พอเป็นคนดีแล้วจะเป็นยังไง นะคนดีก็จะทำดี พอทำดีเนี่ยคนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยลูกคนนี้มาจากไหน เลือดมาจากใครเนื้อมาจากใครก็มาจากเรา นะไปตรวจ DNA กันใช่ไหมเดี๋ยวนี้เวลาอยากจะรู้เป็นลูกกันจริงไหมตรวจ DNA นะตรวจกรุ๊ปเลือดนะลูกจะมีกรุ๊ปเลือดมาจากพ่อหรือแม่นะตรวจ DNA ตรวจเนื้อเยื่อต่างๆแล้วก็รู้ มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากเลือดเนื้อของเรา นะเพราะฉะนั้นถ้าเลือดเนื้อของเราไปเป็นคนซอแลแล้วทำดีเราที่เป็นต้นตอก็ได้ความดีด้วยถึงจะลงหลุมไปแล้วก็ตาม นะแต่ถ้าเราเนี่ยไม่ได้ให้ศาสนา นะหรือว่าไม่ได้เคยอบรมสั่งสอนแล้วก็ไม่ใช่คนสอนและไม่ใช่คนดีทำแต่เรื่องเดือดร้อน เลือดเนื้อของเราอันนี้ทำความผิดเราก็นอนรับไปด้วยถึงเราจะอยู่ในหลุมก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้นอย่าปัดความรับผิดชอบนะครับอย่าปัดความรับผิดชอบว่ามันจะเลวก็เรื่องของมันนะมันจะทำอะไรก็เรื่องของมัน เพราะว่านี่คืออามานะห์ที่อัลลอฮ์ฝากนะเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอัมฟุสะกุมวะอะฮลีกุมนารอ นี่คือเตือนให้รู้บทบาทนะวันนี้ไม่ใช่วันพ่อแล้วพูดกับลูกอย่างเดียวลูกต้องทำดีกับพ่อ นะแต่ต้องเตือนพ่อเลยว่าวันนี้วันพ่อพ่อต้องทำดีด้วยสอนบ้างอบรมบ้างใกล้ชิดบ้างไอ้ที่เขาบอกมันมีปัญหากันตลอดเนี่ยในสังคมเนี่ย ไปสรุปท้ายที่สถาบันครอบครัวขาดความอบอุ่นขาดความใกล้ชิด นะเพราะฉะนั้นเราบอกกูอัมพุสะกุมตัวเองเอาให้รอดด้วยการระวังตัวเองให้พ้นจากเรื่องผิดๆที่จะไปโดนลงโทษนะ ว่าอาลีกุมพอระวังตัวเองได้จะได้พา อาลีคือครอบครัวรอดด้วย นะถ้าตัวเองเอาไม่รอดตัวเองยังไม่พ้นไฟนรก นะเอาไม่รอดนี่ก็โอกาสที่จะไปดึงลูกหลานครอบครัวมันก็คงจะยากนะครับพอยากแล้วทีนี้ ไม่ใช่ ลูกซอแลแล้วนะก็จะเป็นปัญหาที่ออกมา เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นลูกซอแลแล้วเรานอนตายตาหลับ ไปแล้วเนี่ยนะนบีบอกว่าสามอย่างที่ ยังดำเนินต่อไป แม้เราจบชีวิตไปแล้ว นะเราไม่มีอามันไม่ได้ทำอะไรแล้วนอนแข็งทื่อแล้ว นะไม่มีอามันแล้วแต่สามอย่างยังดำเนินต่อไป นะ หนึ่งในสามคืออะไร วะลาดุนซอลิฮุนยาดะอูลาหูถ้าลูกเราเป็นลูกซอและก็คือเอาคำว่าซอและคือเป็นคนดีเนี่ย นึกขอดุอา นี่แหละมันจะถึงเราในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการสร้างคนให้เป็นคนดีจึงไม่ใช่เรื่องที่จะ ทำไปแล้วขาดทุนหรือว่าไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าจะได้รับทั้งตัวเราในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเนี่ยแล้วก็ทั้งสังคมด้วยเพราะว่าเราได้ เอาคนที่เป็นคนซอและหรือคนดีเนี่ยมายืนอยู่ในสังคมนะก็คงไม่ทำเรื่องเสียหายแต่ถ้าเรา ผลิตแล้วก็ปล่อยแต่คนที่ไม่ใช่คนซอและออกมายืนกันอยู่เต็มในสังคมเนี่ยไม่ใช่ตัวเราเดือดร้อนอย่างเดียวสังคมเราก็จะเดือดร้อนไปด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่บอกว่าเป็นวันพ่อเนี่ยไม่ใช่ให้ลูก ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะทำดีแล้วก็นึกถึงพ่อแต่ให้นึกถึงคนที่เป็นพ่อด้วยว่าทำอะไร ให้ลูกกลายเป็นลูกที่สอนแล้วบ้างนะครับอะกูลูกาลีฮาซาวอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม